สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปผจญภัยในโลกอินเทอร์เน็ตที่แสนจะมหัศจรรย์กันค่ะ
เคยคิดกันเล่นๆไหมคะว่าถ้าอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นเหมือนอาณาจักรสุดวิเศษที่กว้างใหญ่ไพศาล เราจะเรียกมันว่า ราชอาณาจักรดิจิตอลค่ะ ในอาณาจักรนี้เนี่ยนะคะ เราทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างเลย ทั้งเล่น ทั้งเรียนรู้ แล้วก็ได้คุยกับเพื่อนๆด้วย แต่ว่าเหมือนทุกๆที่ที่ดีๆเลยค่ะ ที่นี่ก็ต้องมีกฎกติกาที่สำคัญสำคัญ เพื่อให้ทุกคนอยู่ด้วยกันอย่างปลอดภัย เอาละค่ะ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นเนาะ เดี๋ยวเราจะมาลองฟังเรื่องเล่าจากอาณาจักรแห่งนี้กันดีกว่า มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามีคนเผลอลืมกฎพวกนี้ไป
เรื่องแรกเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักกับตัวละครตัวหนึ่งที่คิดว่าการแกล้งเพื่อนเนี่ยเป็นเรื่องสนุกซะงั้น
คนนี้เลยค่ะ น้องตัดต่อเก่ง วันหนึ่งนะ น้องตัดต่อเก่งก็เอารูปเพื่อนมาแต่งซะตลกขบขันเลย แล้วก็ส่งต่อไปให้คนอื่นดูทั่วทั้งอาณาจักรเลยล่ะค่ะ แต่รู้ไหมคะว่าเรื่องที่น้องตัดต่อเก่งคิดว่าตลกเนี่ยมันไม่ตลกสำหรับเพื่อนเลยสักนิดเดียว เพื่อนทั้งอายทั้งเสียใจมากเลยค่ะ การทำแบบนี้เนี่ยถือว่าผิดกฎของอาณาจักรอย่างแรงเลยนะ ซึ่งในโลกจริงของเรา การกระทำแบบนี้ก็ผิดกฎหมายเหมือนกันค่ะ เรามีกฎหมายที่เรียกว่า พรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบหก ที่คอยคุ้มครองไม่ให้ใครเอารูปของเราไปตัดต่อให้เสียหายแบบนี้ได้ค่ะ เอาละค่ะ มาดูคนต่อไปกัน คนนี้ชื่อน้องแชร์ไวค่ะ อยู่มาวันหนึ่ง น้องแชร์ไวไปเจอข่าวหนึ่ง โอ้โห ดูน่าตกใจแล้วก็น่ากลัวมากๆเลย ไม่ทันได้คิดอะไรเลยค่ะ กดแชร์ไปทั่วอาณาจักรอย่างรวดเร็วเลย แต่แล้วก็เกิดเรื่องจนได้ค่ะ เพราะว่าข่าวนั้นน่ะเป็นข่าวปลอม แค่นั้นละค่ะ คนในอาณาจักรก็แตกตื่นตกใจกันใหญ่เลย วุ่นวายไปหมด เห็นไหมคะว่าการกระทำของน้องแชร์วายเนี่ยทำให้เกิดเรื่องใหญ่โตเลย กฎสำคัญของอาณาจักรข้อนี้ก็คือ ต้องคิดก่อนแชร์ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็เหมือนกับพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ ในโลกจริงเลย ที่บอกว่าการแชร์ข่าวปลอมจนคนอื่นตื่นตกใจเนี่ยมันผิดกฎหมายนะ
และคนสุดท้ายของวันนี้ น้องแอบดูรหัสค่ะ คือน้องคนนี้เนี่ยนะ อยากรู้เรื่องส่วนตัวของเพื่อนมาก ก็เลยพยายามจะแอบเข้าไปดูบัญชีของเพื่อน โดยที่เพื่อนไม่รู้ตัวเลย
การทำแบบนี้เนี่ยลองนึกภาพตามนะคะ มันก็เหมือนเราแอบย่องเข้าไปในห้องนอนของเพื่อน โดยไม่ได้รับอนุญาตเลยนะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดและร้ายแรงมากๆค่ะ ต้องจำไว้เลยนะคะว่าบัญชีส่วนตัวเนี่ยก็เหมือนของใช้ส่วนตัวของเรานั่นแหละ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความเป็นส่วนตัวค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเรื่องราววุ่นๆทั้ง สาม เรื่อง เราจะเห็นเลยว่าแค่ทำผิดกฎนิดเดียวก็ทำให้อาณาจักรวุ่นวายได้เลย ทีนี้เนี่ยเรามาสรุปกฎทองคำกันดีกว่าค่ะ กฎที่จะช่วยให้พวกเราทุกคนอยู่ในโลกดิจิทัลได้อย่างแฮปปี้แล้วก็ปลอดภัย
กฎทองคำมีแค่ สาม ข้อง่ายๆเลยค่ะจำได้ไหมคะ หนึ่ง. ต้องใจดี มีเมตตา อย่าทำเหมือนน้องตัดต่อเก่งที่ไปแกล้งเพื่อนจนเสียใจ สอง. ต้องมีสติ คิดให้ดีๆ ก่อนจะแชร์อะไรออกไป ไม่ทำตัวเหมือนน้องแชร์ไว และสุดท้ายข้อ สาม ต้องให้เกียรติกันค่ะ ไม่ไปแอบดูเรื่องส่วนตัวของใคร เหมือนน้องแอบดูรหัสไงคะ ง่ายนิดเดียวเอง เห็นไหมคะ แค่เราทำตามกฎง่ายๆ แค่นี้ ทุกคนก็จะเป็นพลเมืองที่ดีของราชอาณาจักรดิจิทัลได้แล้วล่ะค่ะ แล้วก็นะคะนอกเหนือจากกฎทองคำแล้ว เรายังสามารถเป็นเหมือนอัศวินผู้พิทักษ์อาณาจักรดิจิทัลได้ด้วยนะ แค่ทำตามเคล็ดลับง่ายๆ พวกนี้ค่ะ อย่างแรกเลยคือเก็บรหัสผ่านของเราให้เป็นความลับสุดยอด แล้วก็คิดดีๆ ก่อนจะโพสต์เรื่องส่วนตัวลงไปนะ และที่สำคัญที่สุดเลย ถ้าเจออะไรที่ดูไม่ดี ดูน่ากลัวหรือไม่ปลอดภัย ต้องรีบบอกคุณพ่อ คุณแม่หรือคุณครูที่ไว้ใจทันทีเลยนะคะ
โลกดิจิทัลของเราเนี่ยมันมีพลังวิเศษ มีเรื่องน่าตื่นเต้นเต็มไปหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันใช้พลังวิเศษนี้ทำแต่เรื่องดีๆกันดีกว่าเนาะ ลองคิดดูสิคะว่า แค่ในวันนี้เราจะทำความดีอะไรในอาณาจักรดิจิทัลแห่งนี้ได้บ้างเอ่ย